ดูก็ยังไม่ได้เป็นดูอยู่
ได้ดูน้องเมียไหมเมื่อคืนนี่นะ
โอ้ยไม่ได้ดูอ่ะ
ดูสิสนุก
โอ้ยเขาไม่ดู
แรง
เขาไม่ได้ดูเลย
อยากดูเสือสมิงนะ
ห้องเขาไม่มีโทรทัศน์
แม่ง นางเอกโคตรแรงเลย
เขาเริ่มจะชอบอีมดแล้วล่ะ
อ๋อที่ว่าตลาดหนองบัวไง
อัน
เออน่ารักดีมันแรง
เสือสั่งฟ้าสองอย่าลืมไป
ไม่มันใช้โทรศัพท์
ไอ้มด
เสือสั่งฟ้าสอง
รุ่นเดียวเขา
แรง
ภาคสองหน่อย
อยากเห็นหน้าไม่ใช่บอก
เฮ้ย คุยโทรศัพท์อะไรวะ เงียบๆหน่อย เพื่อนกำลังเสวนา
คุยเฉย
คุย
คุยกันต่อเลยเดี๋ยวเขาคุยโทรศัพท์เอง
เอออะไรวะเงียบๆหน่อยดิ
อย่าพูดดังสิ
รบกวนเพื่อนเพื่อน
ไม่ดัง
ใครวะ
มีเวลาเมาส์
ฮะ
ใครพูดดัง
มัน
ไปเล่นเฉย
เสียงดังเสียงดังเพื่อนไม่ได้เมาส์กัน
ไปคนเดียวเอาก็ตั้งใจจะไปหา
ไอเนี้ยก็เล่นบีบี
มันมีที่ไหนซัมซุง
หนู
ไม่ได้
พูดไป
พรุ่งนี้ไม่ได้แล้ว
ไอเนี้ยก็นั่งเปิดหนังสือเล่นจะอ่านก็อ่านเพื่อนเสียง
เอาไปแค่แป๊บ
เฮ้ย
ดังหน่อยไม่ได้
เดียวเองเขาไม่ได้จะไป
อ่านหนังสือ
นะแก
นานหนิแค่ไปไม่เห็นหน้า
กับหัว
เออวันนี้เราไปดูหนังกันไหม
ไปกินเหล้าดีกว่า
เรื่องอะไรคุณนายโฮเหรอ
เขาไม่ได้ว่าตั้งใจจะไป
ไปดู
กินเหล้า
นั่งนานขนาดนั้น
หนัง
กินเหล้า
คุณนายโฮสิ
เขาไม่ได้ตั้งใจ
คุณนาย
กินเหล้า
จะไปนั่งนานขนาดนั้น
โฮเขาดูมาแล้วอ่ะ
เอาเขายังไม่ดูอ่ะ
ดูอะไรดี อยากดูอันนั่นอ่ะ วิ่งปล้น
คุณนาย
เออไปไหนก็ไปไปกินเหล้า
ฟัดอ่ะ
ไม่เอาไม่ชอบ
ดีกว่า
เอออยากดูอยู่อยู่
ทำไม
อยากดูวิ่งปล้นฟัดอ่ะฉันหลงอ่ะอ้ายน่ารัก
โอ้ย
น่ารักจุงเบย
ทีหลังก็จะไปหา
ไม่เอา
มันชนลงอยู่ตอนนี้นะยังไม่มีหนังมาเปิดเลย
แล้วไงวะ
ดูเวลา
ต้องไปดู
ทีหลังก็
ซีดูเวลา
ในโรง
จะไปหาน่ะก็จะรู้หน้าเรา
ซีเที่ยงหรือยังกินข้าวกันไหม
กินกินไปกินข้าวไหม
ไปไป
ไป
กินเหล้า
ปา
เฮ้ยกินข้าว
ไปตองลุก
ตองปาโบ
เว้ย
โอเคโอเคไป
บอลุกเอ้
กินเหล้าดี
ปา
ยตาลุก
กว่า
เออ กินข้าวดีกว่าไม่กินเต่า
ลุกดิ
ฮะ
ไปไปไปลุกลุกกินข้าวกินข้าว กินอยู่แถวสะพานลอยหนน เก็บของสิวะ กินคนสามได้ ไปไปกินข้าวกินอะไรวะก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ไม่
ร้านไหน
น้ำส้มกูไม่กินไม่อร่อย
กูหิว
พิซซ่า โอ้โหรวยตังมาที่ละกี่ร้อยอ่ะ
ไอ้พิซซ่าอยากกิน
สองร้อยเหรอ โอ๊ยเป็นไรวะ
ดูสิทำไมทำ
ใครเอามาตั้งไว้
ไอ้กล้วยเป็นอะไร
ไม่รู้
รปภ
โอ้
รปภ
ไม่รู้อ่ะ
เล่นแต่โทรศัพท์อย่างนี้เนี่ย
เออ ไม่ดู
พี่ตัวเองอ่ะคุยกับโทรศัพท์
อีกหน่อย อีกหน่อยก็รถชน
เอาจักรยานไหม
เอออีหนาวร้อยชนตัง
บอบอบอ
อนามัยค่ะโอ้ยพวกแกเล่นอะไรกันเดี๋ยวก็ส่องกระจกเดี๋ยวก็เล่นโทรศัพท์
โอ้ก็นิดหน่อยน่ะ
เฮ้ยดูหน่อยสิอันตรายนะเว้ย เดินบนถนนเนี่ยเล่นทำไม
เอ้ยโบเป็นยัง
ดูหน่อยสิ คุยเจ็บมากไหม
เจ็บไหมอ่ะรู้เลือดอ่ะ
คุณคะ โอ๊ยทำไม คุณขับรถไงคะ
เป็นอะไรมากไหมนี่
คุณ
โอ๊ยไม่ดูเพื่อนเลยเหรอคะ
คน
เฮ้ย เลือดออกเลย
ทั้งคนนะคะ เดินบนถนนคุณดูหน่อยสิคะ ขับรถด้วยความปลอดภัยหน่อย
แล้วเพื่อนคุณทำอะไรคะ พูดไม่ออก
แกก็เหมือนกัน
เออ
เล่นโทรศัพท์ เดินบนถนนไม่ดูรถเลยไง อะไรวะไปไปหาหมอเร็ว
โอ๊ยไม่ช่วยอย่างนี้เนี่ยไปหาหมอไปโรงพยาบาลเร็วๆไปโรงพยาบาล
คุณพาเพื่อนจะไปหาหมอด้วย ไปไปขึ้นรถ
ยังไงจะเอายังไงนี่
จะยังไงจะยังไง
บอบัตรเขาบันทึก
พูดแม้ใครจะเปิดประเด็นเขาเล่นโทรศัพท์อยู่ใช่ไหม
จะฝ่าทายด้วย เอา
กำลังเข้า
ไอ้ไป
เตรียมความ
เรื่อง
รูดกล้องชัดไหมนี่
พร้อมดู เอาซูโม่ก็ผูวันนี้ เตรียมความพร้อมเอาไหมเอาไหม อารมณ์ตัวเราเนี่ยเปิดประเด็น
เอ้ยของคือว่ามีคนเล่ามาตั้งเหรอ
ว่า ไรไรโบไปหาใครมีน้องบัว
มันกินเหล้าอีหลีเด้อค่ะไม่กินตลอด
กินเหล้า เมาแล้วขับ
อย่าพูดอย่างนี้สิ
ความปลอดภัย
อะไรนะ
แม่งคือชื่อหาเลยกูความผิดกู แต่ว่าเห็นว่าได้
ตอนเย็นจะไปไหน
ไปไหน หาเที่ยว
เที่ยวไหม
เออ
เที่ยวไหนองศาบอก
เอ้ย
ไป
เหล้าอีกแล้วไม่เอาเบื่อแล้ว
เบื่อแล้วเหรอ
อะไรต่อ
ไม่มีอะไรมันย้ายไปไหนแล้วไม่รู้
องศาอะไรองศายังไม่เปิดองศากำลัง
มันย้ายไปไหน
มันย้ายไปไหน
ปรับปรุงอยู่ตรงต้นยางใหญ่นะคะ
มันบอกใกล้ๆกัน
ต้นยางใหญ่อยู่ตรงไหนอยู่วันนี้เนาะ
อยู่คนละซอย
ไปสปาร์คไม่มีตามเปิดห้องสปาร์คต่อยืน
อยู่ตรง
ไม่ได้เปิดข้างห้องเสียตังค์สองร้อย
ตรงไหน
ฮะ เอ้ยตรงไหนก็ไปมันมีที่ไปอยู่หรอก
ไอ้มันเที่ยงหรือยังวะ
เออกินข้าวก่อนไหม
งั้นเดี๋ยวตอนเย็นเขาไปหาเลย
อืมไปไปกินข้าว
เขาจะถ่าย
ยังไม่ถ่าย
อ๋อยังไม่ถ่าย
ถ่ายแล้ว
เอาเหรอ
เอาไหม
เอาไม่รู้เอาใหม่ได้ไหม
ก็พูดไปดี
เอาพูดไปเดี๋ยวเอาเอาพูดพูด
ก็ไปตัดตัวเอา
อะไรวะ
เพื่อนอ่านหนังสือได้แล้วหนังสือสอบแล้ว
โอ้ยไม่อ่าน
เห็นไหมนี่เป็นตัวอย่างที่ดี
อ่านตอนไหนก็ได้
คุยเรื่องไร้สาระได้ไหมแบบ คุยเรื่องไร้เปื่อยดูหนังก็ได้ไป
อะไรวะ
คุยเรื่องแรงปรารถนาก็ได้ไป
เฮ้ยถ่ายใหม่สิ
หมดอารมณ์กูกำลังเป็นแผนเริ่มต้นนี่
ก็พูดไปดิเดี๋ยวไปตัดต่อให้
ได้ดูไหมเรื่องไอ้อะไร
แกตัดต่อไปใช่ไหม
บอ
นะ
นั่น
คุณสามีกับเราที่รัก
อ๋อมันตัดต่อได้
คุณนายโฮก็สนุก
เออเอาใหม่เปิดประเด็น ถ่ายไปบอกได้สามทีเริ่มถ่ายเอาไหม
สามสี่
พูดไปเลย
แล้วเรื่องอะไรก่อนพูดก่อน
นี่เอาเรื่องการเรียนเรานี่
เอ้ยแม่แบบเฮ้ยเราเรียนจะจบแล้วนะเว้ยเราไปหางานทำไหมไปสมัครงานอย่างนี้แล้วก็แบบ
ภาษาอังกฤษ ไม่จะจะจบจะปิดเทอมแล้วไปหางานทำกันดีไหมอะไร
เออไปหางานทำ แม่แบบดูแบบเอ้ยจะจบเอ้ยจะปิดเทอมมานะเราไปหางานสมัครงานทำไหม
สดๆเลย เลยแบบตามน้ำเลย
แล้วก็สู้สู้บอกกันไปแล้วก็เข้าไปหา แต่เขาแบบไปไปกินข้าวสุดท้ายชอบไปกินข้าว
ไม่ขับเพื่อนเห็น
โอเคเลยใช่เลย
เจ็บอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาถ่ายวิดีโอ
มา มายืนเฉยๆ
พอไป
เออ
พอไป โอเคนะ